ใบตะไคร้ครับ ใบตะไคร้ เอาเด็ดเอาส่วนยอดนะครับ อ่า ได้แล้วสัก กำใหญ่ๆ ได้แล้วครับเลือดหนึ่งถุง ใบตะไคร้นะครับ เอาใส่ในหม้อใส่ในหม้อมันจะคั่นไง ครับตอนต่อไปแล้วก็ ผสมเลือดเลยครับ มาแล้วล่ะครับอุปกรณ์ถุงมือ ถุงมือนะครับ เลือดต้องผสมในอัน เทลงในหม้อนะครับใบตะไคร้นะครับ จัดการเลย ข้อดีของการ ใส่ใบตะไคร้ในการ เอ่อ เป็นเลือด น้ำตกก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วย เลือดหมูนี่เป็นเลือดหมูนะครับ ใส่เลือดหมู เอ้า บางที่เลือดมันมามันจะเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนนะ ข้อดีของการคั่นใส่ใบ ในการไข่ใบตะไคร้นึงเวลาเรามาดับข้าวครับดับกลิ่น ในเวลาใส่ เวลาทำน้ำตกของก๋วยเตี๋ยวหัน มันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมไม่คาว มีกลิ่นหอม ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามัน น่ากินน่าอร่อย ครับผม จะคั่นไปจนว่าเลือดมันเป็น เลิกจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ จะเป็นน้ำธรรมดา ก็จะได้แล้วครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ถ้าวิธีเพิ่มลูกค้า เพราะว่าชิ้นส่วนของ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนหรือว่าวัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบต้องพิถีพิถันครับ เพื่อความสะอาด แล้วก็เพื่อความน่ากินของลูกค้าครับ ครับจะได้ลูกค้าขาประจำเยอะ ครับผม คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ คั่นไปเรื่อยๆนะครับพอจะเลือดหายเป็นก้อนแล้วก็เอาโอเคใส่ได้เลย ครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยวกำลังตั้งนะครับ รอน้ำเดือด แล้วครับ ใส่ขวดเตรียมเท